สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ เรื่อง ลูกอภิชาตบุตรกันนะ อ่า นะ จะดูตรงไหนนักเรียน จะดูว่าลูกอภิชาตบุตรหมายถึงคนนั้นเขามีลูกดี มีความเจริญก้าวหน้า มีหน้ามีตาให้กับพ่อแม่ พ่อแม่ก็จะสบาย เพราะว่าเขาจะเก่งนะ เขาจะเก่งด้วยตัวเขาเอง แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ เชิดหน้าชูตาให้กับพ่อแม่นะ ดูที่ วันนี้อาจารย์แบ่งแบ่งดาวพระเคราะห์มาให้แล้วนะ พระเคราะห์นี้ดีนะ เดี๋ยวพระเคราะห์ดีกลางเลว ทีนี้ปุตตะคำว่าปุตตะคือตรงนี้นะ ปุตตะ ปุตตะ ต้องอยู่ต้องไม่ชนเสียนะ ดาวปุตตะเนี่ยดาวดี ดาวดีแปลว่าไม่ไปชนเสียนะ ตัวเสียที่มันมีอยู่ห้าตัวน่ะ นะ ปุตตะ ดาวดี ดีคือไม่เสีย และอยู่บนฐานดีอย่างเงี้ยนะ ฐานดี แต่อันเนี้ย อ่าของดวงนี้ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะ ยังแค่พอใช้ได้ แต่แต่ยังไม่เลิศนะ ยังไม่ดีเลิศ เพราะว่า อ่ามาอยู่ฐานปานกลางเนี่ยเนี่ยกลางเห็นไหม ดาวดาวสิบเจ็ดตัวเนี้ย เป็นดาวพุธเป็นดาวปานกลางนะก็ก็เลยหาดวงที่ดีจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะอาจารย์หาไม่ได้มันไม่ไม่ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วอาจารย์หาไม่เจอ มันเคยมีแหละนะทีนี้คนนี้พอพอประมาณไม่ไม่ถึงกับดีดีมาก เพราะว่าอยู่ปานกลาง และ ดาวเนี้ยดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวบาปพระเคราะห์มันมี อยู่ มันมีดาวต้องแยกดาวด้วยนะว่า มีดาวบุญกับดาวบาป ดาวบุญกับดาวบาปก็คือ อ่า บาปก็คือ บาปพระเคราะห์คือเลขหนึ่งเลขสามเลขเจ็ดนี่คือบาปพระเคราะห์ ดาวบาปพระเคราะห์แล้วว่าดาวศุภพระเคราะห์ คือดาวบุญนะอันนี้ดาวบาปดาวบุญ ดาวบุญก็คือ ศุภพระเคราะห์สองสี่ห้าหกอ่านี่เขาเรียกว่า ดาวศุภพระเคราะห์ต้องดีกว่าดาวบาปพระเคราะห์นะเนี่ยนี่คือเลขเจ็ดนี่แปลว่าบาปพระเคราะห์ถ้าได้ดาวบุญอันนั้นยิ่งดีดีอันดับหนึ่งเลยนะต้องได้ดาวศุกร์หรือดาว ห้าดาวเนี่ยได้หมดเลยนะ ดาวตรงเนี้ยที่อยู่คำว่าปุตตะ ต้องอยู่ที่ดาวศุภเคราะห์ด้วยนะเนี่ยปุตตะแล้วก็สุภะ เนี่ย นะสุภะทานังคือปุตตะชน สุภะชนทานังหรือชนโภคาได้หมดนะปุตตะชนสุภะชนทานังหรือปุตตะชนสุภะชนโภคาได้หมดเพราะว่าโภคาหมายถึงทรัพย์สินทานังก็แปลว่าทรัพย์สินสุภะแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองความดีงามนะเนี่ยเนี่ยสุภะทานังปุตตะเนี่ยตรงนี้เลยนะ ได้หมดก็คือให้อยู่ดาวดีนะดาวฐานสุภเคราะห์สองสี่ห้าหกได้หมดและอยู่บนฐานดีนะเนี่ยฐานดี ก็แปลว่าเราบุคคลนั้นเจ้าชะตา ดวงนั้นอ่ะจะได้บุตรดีนะบุตรนะนำความเจริญมาให้มีเงินมีทองมีหน้ามีตามีชื่อเสียงต่อให้เขาเกิดในสลัมหรือไป พ่อแม่ลำบากยากจนขนาดไหนเป็นชาวไร่ชาวนายังไงก็แล้วแต่แต่โตขึ้นคนคนนั้นลูกเขาจะได้ไปอยู่ที่คำว่าสุภาพแปลว่าความเจริญนะ ก็ก็เคยเห็นตัวอย่างกันเนาะเออเคยเห็นตัวอย่างคนที่ที่เขาดังๆมากๆที่เขาอยู่สลัมอ่ะเขาก็มาได้ดีบางคนก็ได้เป็นนักฟุตบอลโลกบางคนก็ได้เป็นนักดนตรีที่ยิ่งใหญ่นั่นคือเขาดวงนั้นพ่อแม่เขาต้องมีคำว่า มีลูกเป็นอภิชาตบุตรนะบุคคลเหล่านั้นอ่ะ นะ แต่อันนี้อาจารย์หาไม่ได้ที่เอาเอาที่ดีจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้ดูเป็นตัวอย่างไม่ได้อันนี้ได้พอประมาณเพราะประมาณเพราะทำไมหนึ่งเขาเป็นดาวบาปพระเคราะห์มันย่อมเหนื่อยมันต้องเหนื่อยดาวแบบนี้ถ้าดาวแบบนี้มันจะง่ายๆลื่นๆอ่าข้อสอง เจ้าชะตาคนนี้เขาเกิดวันพฤหัสทีนี้เลขเจ็ดกับวันพฤหัสเนี่ยมันกลายเป็นกาลีกาลีไม่ดีมันวันพฤหัสดาวอาทิตย์ถึงจะเป็นกาลีเอ้ยถึงจะเป็นดาวเป็นสีนะเป็นสีเป็นเดชต้องให้ถ้าคนวันพฤหัสปุตตะตรงเนี้ยเป็นสีหรือเป็นเดชและได้สุภเคราะห์อันนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะได้ได้ได้อภิชาตบุตรพ่อแม่ก็สบายนะจากที่พ่อแม่ลำบากอยู่ อยู่บ้านเช่าหรือลำบากอยู่พอได้ลูกแบบลักษณะที่ที่อาจารย์บอกว่าว่าเป็นอภิชาตบุตรอ่ะพ่อแม่เริ่มจะมีเงินแล้วนะเริ่มจะดีขึ้นเริ่มจะมีเงินมีทองขึ้นพอลูกเขา เกิดมาพอลูกเขาโตก็เก่งก็คือเขา พ่อแม่ไม่ต้องหนักใจไม่ต้องสอนอะไรเขามากเขามีบุญเก่ามานะ เนี่ยนะก็คือปุตตะเป็นดาวดีดาวดีก็ประมาณนี้นะสองสี่ห้าหกแล้วก็ไม่ชนเสียเลยชนเสียก็ที่บอกว่าดาวเสียก็คืออย่าไปชนก็คือที่บอกหีนะนั่นแหละ นะจำให้ได้ว่าตัวนี้มันเป็นตัวเสีย เนี่ย หีนะ อาริมรณะแล้วก็พายายะเนี่ยอย่าไปชนมันนะแล้วก็แถมอีกอันนึงคืออุบาทอย่าไปชนมันดาวอุบาทนะ เนี่ย คนนี้นะถ้า ถ้าการเงินของเขานะ ไม่ไปชนตัวนี้ตัวอุบาทเนี่ยนะโอ้โหรวยแล้วนะคนเนี้ยทีนี้เสียตรงการเงินหาเงินง่ายหาเงินเก่งแต่ว่าเนี่ยไหม ตรงนี้ เงินอยู่บนราหูและไปชนอุบาทอีกก็เลย มาแล้วมันก็ไปไงเออนั่นแหละจริงๆเขาหาเงินเก่งนะคนเนี้ยแต่ว่าลูกเขาก็พอใช้ได้นะแบบนี้คือไม่เสียดาวไม่ชนเสียพอใช้ได้แต่มันเป็นกาลีพอเป็นกาลีปั๊บก็จะเหนื่อยจะเหนื่อยกับลูกอ่าพอมีลูกแล้วก็ต้องเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยนะนะ อ่าก็ก็เข้าใจแล้วนะว่าจะดูแบบใครที่จะมีลูกเป็นอภิชาตบุตรก็ให้ดูตรงปุตตะนะแล้วก็ชนดาวดีๆคือสุภะทานังหรือโภคา หรือชนกระดุมพระหรือชนดาวที่ชนคำว่าทรัพย์สินทรัพย์สินและชื่อเสียงสุภะมันแปลว่าชื่อเสียงและความเจริญอยู่แล้วนะโอเคจ้า สวัสดีค่ะ